สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
ในเขตปกครองตนเองซินเจียง เทคโนโลยีการเกษตรอัจฉริยะถูกนำมาใช้กับการปลูกข้าวสาลีฤดูหนาวกว่า 6 ล้านไร่ โดรนจำนวนมากกำลังฉีดพ่นยาฆ่าแมลงและปุ๋ยในนาข้าวสาลี
无人机
ผู้อำนวยการศูนย์บริการพัฒนาการเกษตรบอกว่า
它喷洒均匀，作业线路不重不复，
โดรนช่วยฉีดพ่นยาและปุ๋ยได้ทั่วถึงช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย
能节省成本。
และป้องกันข้าวสาลีเสียหาย ในพื้นที่สาธิตการปลูกข้าวสาลี เกษตรกรสามารถจัดการน้ำและใส่ปุ๋ยข้าวสาลีได้อย่างแม่นยำด้วยเทคโนโลยีการให้น้ำและปุ๋ยที่สามารถควบคุมจากระยะไกล ช่วยประหยัดน้ำและปุ๋ยได้มากกว่า 20% บางพื้นที่ของซินเจียงยังมีการใช้แพลตฟอร์มการเกษตรอัจฉริยะในการเก็บและวิเคราะห์กระบวนการการเจริญเติบโตของพืชอย่างแม่นยำ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าระบบนี้ช่วยให้ตรวจสอบอุณหภูมิ ความชื้น โรค แมลงศัตรูพืชและอื่นๆในภาคสนามได้แบบเรียลไทม์ ในเมืองเซียงหยางมณฑลหูเป่ยก็มีการนำเทคโนโลยีการสำรวจระยะไกลมาใช้ในการทำฟาร์ม เกษตรกรสามารถมอนิเตอร์ข้าวสาลีได้อย่างละเอียด ช่างเทคนิคบริษัทวิทยาศาสตร์การเกษตรบอกว่า
我们的田间设备对地里的温度、湿度都进行分析，
ได้ร่วมกับบริษัทเทคโนโลยี
这样呢给农户一个数据的根治现状，
พัฒนาเทคโนโลยีการสำรวจระยะไกลและ AI
防止后期的倒。
เพื่อพัฒนาระบบการตรวจสอบการสำรวจพื้นที่เพาะปลูกระยะไกล และการจัดการพื้นที่เพาะปลูก ทุกๆ 5-7 วันดาวเทียมสำรวจระยะไกลจะส่งภาพความละเอียดสูงไปยังศูนย์ข้อมูล
我们与第三方科技公司合作，利用遥感技术和AI 算法，
เพื่อประมวลผลในการจัดการพื้นที่เพาะปลูก
开发了农田遥感监测平台，将农田资产管理、
เขาบอกด้วยว่าระบบนี้ทำให้ได้ข้อมูลทั้งข้อมูลด้านอากาศพืช
土壤伤情监等功能集成于可视化小麦正处于抽穗扬花期。
ดิน และความเสี่ยงของโรคและศัตรูพืช
在农情模块，我们可以查看作物的长势；在土地模块，我们可以了解土壤的干湿度；在病虫害模块，我们可以查看病虫害的风险等级。